จัดให้ตามคำขอเลยค่ะ นี่คือเมนูหมกหน่อไม้ หมกในกระทะเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือสูตรนี้ใส่น้ำกะทิตามที่ FC ขอมาเลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยาก แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ อยากรู้ว่าทำยังไง ไปดูกันค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็จะมีดังนี้ ตามด้วยข้าวเบือหรือว่าข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ตามด้วยน้ำกะทิแล้วก็น้ำใบย่านาง อัตราส่วนเดี๋ยวแม่ฝนแปะไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกตำเครื่องกันก่อนค่ะ เริ่มจากใส่ตะไคร้ลงไป เลือกซอยเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆนะคะ จะได้ตำง่ายๆ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ ใช้ข้าวเบือประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะ ใครชอบความเหนียวข้นก็สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ ตำละเอียดเสร็จแล้วก็ตามด้วยกระชาย ใช้กระชายประมาณ 8-10 แง่ง สูตรนี้ใส่น้ำกะทิก็เลยเพิ่มกระชายเข้าไป จะทำให้หมกหน่อไม้มีความหอมมากขึ้น แล้วก็ตามด้วยหอมแดงกระเทียมค่ะ ตำรวมกันให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอละเอียดดีแล้วก็ใส่พริกสดลงไป วันนี้แม่ฝนใช้ประมาณ 5-6 เม็ดค่ะ เป็นพริกจินดาแดง ความเผ็ดกลางๆ ถ้าใครชอบความเผ็ดเพิ่มพริกได้อีกเลยนะคะ ตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักพักเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปหมกหน่อไม้กันแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เราจะหมกในกระทะ เพราะฉะนั้นตั้งกระทะได้เลย ใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะนำหมูสามชั้นที่เราเตรียมเอาไว้ หมูสามชั้นเนี่ยจะหั่นบาง หั่นเล็กหั่นหนาตามชอบได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ไฟอ่อนในการรวนหมู รวนไปเรื่อยๆ ให้หมูของเราสุก พอสุกดีแล้วเราก็จะใส่เป็นเครื่องที่เราตำเอาไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ ใช้น้ำกะทิอยู่ที่ 300 ml ใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูป ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลย ผัดให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปใส่หน่อไม้ลงไป วันนี้แม่ฝนจะใช้เป็นหน่อไม้สดนะคะ สับแล้วก็นำไปต้มให้จืดค่ะ บีบเอาน้ำทิ้งไป ได้หน่อไม้ประมาณ 1 กิโล ใส่ลงไปแล้วผัดรวมกันเลยค่ะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆ พอทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่น้ำใบย่านางลงไป สัดส่วนของน้ำใบย่านาง แม่ฝนจะใช้ใบย่านางประมาณ 80 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่าประมาณ 400 กรัมค่ะทุกคน ปั่นรวมกันให้ละเอียดแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำแบบนี้นะคะ ความเข้มข้นของน้ำใบย่านางอันนี้แล้วแต่ชอบ ใส่เยอะเข้มข้นเยอะ หมกหน่อไม้ก็จะมีความสีสวยค่ะทุกคนค่ะ ผัดให้เข้ากัน พอผัดเข้ากันดีแล้ว ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ผงนัว ตามด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลา เรื่องรสชาติอันนี้ปรับตามชอบได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ห้ามหยุดนะคะ ไม่เช่นนั้นข้าวเบือของเราจะเหนียวแล้วก็จะติดก้นกระทะได้ พอผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วมีความเหนียวข้นประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่ผักที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย ผักที่ใช้วันนี้ก็จะมีใบแมงลัก ต้นหอม ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ 3 อย่างนี้จะทำให้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ยังไม่พอต้องเติมลูกโดดลงไปด้วย ลูกโดดก็คือพริกสดนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปตามชอบ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง พอผักสลดก็ปิดเตาได้เลยค่ะทุกคนค่ะ กลิ่นหอมสีสวยมากๆ สูตรหมกหน่อไม้ในกระทะใส่น้ำกะทิสูตรนี้ บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยลองนี่คือพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลองสักครั้ง ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวก็เข้ากันมากๆ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย